วันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่หนึ่งที่ข้าพเจ้านายวีรวิทย์เมธีพิสิทธิ์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอ่อในขณะพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิด บทที่1บทกราบพระตนะไตรอรหังสัมมาสัมพุทโธพร,ระวาพุทธังพระวันตังพิวาเทมิสวาขาโตพระวาตาธรมโมธมังนัมสามิสุปฏิปันโนพระวโตสาวากสังโคสังขังนะมามิบทที่2บทบูชาพระภัยรีพินาศอารหังสัมมาสัมพุทโธสุจีรังปรีนิพุตติ ปะลินิพุตโตคุเนหิทะ,ะทัทะละมาโนธานิปารมีหิจะทิสติยาวะชีวังอาหังพุทธังธรมมัสสังคังสระ,ะนังะโตปูเชมิระตะนัต,ตยังธรรมังจะรามิโสตินาบทที่สาบท สวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตราคชนตุเทวตาสัทธมังมุนีราชาสุนันตุสักขโมขะคะทางสักเเกคาเมจรูเปคิริสิคาระัตะเตจันตริเขวิมาเนทีเปรัเถจคาเมตรุวณนะะเนเทหวะวัตถุมิเคเตภูหม,มาจจยันตุเทวาชาลธารวิสเมยักขะคันทัพพนาคาติถันตาสันติเกยังมุนีวราวาจนังสาทวโเมสุนันตุ ธรรมะสวนณกาโลอยำพัททานตาธรรมะสวนณกาโลอยำพัททานตาธรรมะสวนณกาโลอยำพัททานตาบทที่4บทสวดปุพพาระคะนะมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่หบทสวดตไตร ah, สรนคมนปาถะพุทธังสารนังคฉามิธรรมังสรนังคฉามิสังขังสารนังคฉามิทุติยมปีพุทธังสรนังคฉามิทุติยมปีธรรมังสรนังคฉามิทุติยมปีสังขังสารนังคฉามิตาติยมปีพุทธังสารนังคฉามิตาติยมปีธรรมังสารนังคฉามิตาติยมปีสังขังสรนังคฉามิ บทที่6บทสวดสัจจกริยาคาถานัตติเมสรณังอัญยังพุทโธเมสรณังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสตีเมโหตุสัพพทานัตติเมสรณังอัญยังธัมโมเมสรณังวังเอเตนะสัจวัชเชนะโสตีเมโหตุสัพพทานัตติเมสรณังอัญยังสังโฆเมสรณังวังเอเตนะสัจวัชเชนะโสตีเมโหตุสัพพทาบทที่7บทสวดติรัตนะปะ นามคาถาพุทธังนเมรตภูตสะรีรจิตตังธามังนเมรตนะภูตะวิสุทธิสรังสังคังนเมรตนะภูตสุสีลทิฐิเอตังนเมติรตานังรตนตยะวะหังสัมมาสโมสริตตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยายุตตะคุณโยควะสัป,ปะวัตตังอส,สุมิตยมหิปิตะเทวะยะถาติทันเทเอกังวินาตทิตะเรสมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะจิเรนจะจาตุภูตัง คำพีระยาณวิสยังอติทุทธะสัทธังวินยูหิปันธิตัชะเตเนหิวิชัญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิกะทันจะกะทันจุป,ปะลพะนียังเกสันจิสุทุวิทิตังคุณณกายะ ตายะนาเมหิเยวะชะนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสตังมนาสิสุทธะปสาทฐานังป,ะะะะปุญญติกาณะมะสมุตตมมปุญญภูมังทุกขาปะมุตจนะมุขะสารานังคาตาังปูชาระเฮสุป,ปรมังอะ พิปูชเนยยังนิพานาสัตสัชิชชกิริยายุปนิสสยตถังสัมมากิเลสะมะสะละโสทนะสิทธิยาจักสาธุหิอัฏะกุกสะเลหุปะสเสวนิยังปะปาเนหิจาปิสะะารนังขะมนิยเมวะตัส สมาหิตังติรตนังสารนังขะตามหักลตินที่วังขะนะเนสุนามัสสมามนาปูเชมะจาปิสะสะตังสุปสัสนนจิตตาตัถานุปาริจาริยาสัทารตาจักปุญเยนะตถะสุกะเตนะสุขีพระเวมุ เตเชนะสัตเตเชนะตัสสะจัตสาปิสุวติโหตุโยเจทะธรรมะวินยัมปิปมาณภูโตโลกุตราพิสมะโยนิตโยสุพชังตัสโสปปนิสยะจายยะอายัมปิโหตุวัตถุตะเย ปาริจิโตสุป,ปสาธะการโรบทที่8นัมการสิธิคาถาโยจักคุมาโลหะมัปลาปะกัโทสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนานตังวิเนยังพุทธังวะรันตังสิัสานามามิ โลกัสะนาถจ,จะวินายกัญจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสะเมนตุธรมโมทะโชโยวิยะตัสสะวัตสัตถุทัสเสสิโลกัสะวิสุทธิมังคังมักคังนิยานิโกธรรมะทะรัรสสะทารี สาตาวะโหสันติกโรสุจินโนธรรมังวรันตังสิรสาณาม,ามิโมหัป,ปะทารังอุป,ปสันตทาหังตันเตชะสาเตชนะะตันเตชะสาเตชะยาสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเสมตุสัทธรรมะเสนาสัทธรรมะเสนาสุขตานุโคโย โลกัส,สปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจัสวาขาตธรรมังวิธิตังรโรติสังคังวรันตังสิระสานาม,ามิพุทธานุพุทธังสะมะสีละทิถิง ตันเตชะสาเตชายาสิทธิโหตุสัพันตรายาจะวินาสเมนตุบทที่9ก้าบทสวดนะโมการอัฏกาคาถานะโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธะไมเิสิโนนะโมอุตตะมะธรรมัสสะสวาขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังคัสาวติวิสุทธศีลทิฐิโน นะโมโอมาตายาะะตัสสะรัตนัตยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสตสะวัตถุตยัสสปินะโมการัปปะถากาลปปพาเวนะขัจฉันวิคัจฉันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพธา นโมกาละสัะเตเชนะวิทิมหิโหมิเตชวาบทที่10บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัย,ยังพักขวาสักเกสุวิหรารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสัตถิงปัจจมัตเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหวะอาราหาันเตหิทัสหิจะโลกาทาตูหิ เทวตาเยภูเยนสันนิปฏิตาโหนติพักวันตังทัศนายะพิกุสังคัญจะอาตาอะโคจตุนนางสุทธาวาสากายิกานางเทวานางเอตตทโหสิอายังโขพักวาสักเกสุวิหารติกัปิรวัตุสมิงมหาวนเนมหาตาพิกุสังเคนะสัตทิงปัญจมัติหิพิกุสตหิสัพ,พเพเหวะอรหันเตหิทาสหิจโลกะทาตุหิเทวตาเยภูเยนสันนิปฏิตาโหนติพักวันตังทัศนายะพิกุสังคัญจะ ยันนูณะมยัมปิเยนะพควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาพควโตสันติเยปเจกคาถาภาสาียามาติอัลโคตาเทวตาเสยยถาปินามะพรรวาปุริโสสมมชิตังวาพาหังภาษาเรยะปาษาริตังวาปาพาหังสามิเชยะเอวเมวสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพคขวโตปุระโตปาตุระหังสุ อาตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอถทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมยโยปาวนัสสมิงเทวกายังสมาคตาอาคตมมหะอิมังธรรมสมายังทักิตาเยวะอปราชิตสังคันติอาตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระพิกโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมก,กังสุสารถิวเนตานิขะเหตวายินทริยานิขรขันติปันธิตาติอัตโคอปราเทวตาภะควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเฉตวาขีรังเฉตวาปาลีคังอินทขีรังโอหัจยมะเมชาเต,าตจารันติสุทาวิมาลาจักกุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปราเทวตาภะควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิ เยเกติพุทธังสารนังคตาเสนะเตคามิสันติอปัยะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอตโขพควาภิกขูอัมเตสิเยภูเยนะพิกเวทะสุโลกะาตูสุเทวตาสานิปฏิตาหนติตถาคตังทัสนายะพิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกเวอะเหสุงอติตะมัทนานารันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิพคคาวันตานังเอตตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสูงเสยยถาปิมัยหังเอตารหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสมุทธาเตสัมปิพคคาวันตานังเอตปรามายวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยถาปิมัยหังเอตาะหิอาจิกิสามิพิกเวเทวกายานังนามามิกิตายสามิพิกเวเทวกายานังนามามิ เทศิสามิพิกเวเทวกายานางนาเมยมิตังสุนาถาสาธุกางมนา,า,าสิกโรธาภาศิษสามิติเอวัมพันเตติโคเตพ,พิกูภักขวัตโตปจัโสสงภักวาเอตะทะอวจะสิโลกรมนุษย์กสามิยัตถภูมิมาตัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสามาหิตตาปุถุสีหวสารีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตามะนัสสาสุทธาวิปสัสสันนะมานาวิลา โยปัญจสเตยัตวาวเนวติกะวะัตวเนวกาปิละวัทะเวตะโตอมันตยิสัทฐาาวะเกศาสนระเตเถวะกายาภิกันตาเตวิชานาถภิโวะเตจะอาตปะมักระุงสุตวะเจสศาส,าสนางังเตสัมปาตุระหุยานางอะมนุสานะทสนงังอเปเกสาตะมัตขุงสหัสสังอะทัสาตริงสตังเอไกสหัสสานางังอะมนุสานตมัทสุง อเปเกนันตะมัตถคุงที่สาสภาภูตาอหุงตันจะสัพพังอภิญยยาวะวะกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเสนรเตเทวกายะพิกันตาเตวิชานาถพิกโวเยโวหังกิตยิสามิขีราหิอนุปุพพโสสัตตาสหัสสาวยขาภูมากปิลวัถวาอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมทะมานาพิกามุงพิกูนังสมิติงวะนัง ชาสหัสสาเหมวตายักขานานันตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสศีโนโมทมานาธิกามุงพิกูนังสมิติงวนางสาตาคีราติสหัสสายกขานานันตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสศีโนโมทมานาพิกามุงพิกูนังสมิติงวนางอิเจเตโสลาสหัสสายกขานานันตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสษศีโนโมทมานาพิกามุงพิกูนังสมิติงวนาง เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตะวนิโนอิธิมันโตชุติมันโตว,วนะวันโตยศส,สิโนโมทัมานาพิกามุงพิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชฆะหิโกเวปุลรสะนิเวสนังปิโยนางสตาสหัสสังยขานังปะยิบรูป,ปสติกุมพิโรราชฆะหิโกสโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจะที่สังราชาทัตะรัตโถภาษาสติขันทพานังอธิปติมาราชายศสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทะมานามหาภะาอิติมันโตชุติมันโตวันณะวันโตยัสสีโนโมทะมานาพิกามุงพิกูนังสิมิติงวนังทักขีนันจะที่สังราชาวิรุโหะตตปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทะมานามหาภะาอิติมันโตชุติมันโตวันณะวันโตยัสสีโนมทะมานาพิกามุงพิกูนังสิมิติงวนังปัชชีมันจะที่สังราชาวิรูปโขปะสาสติ นาคานางอธิปติมาราชายยศสิโสปุตตาปิตัสสะผาโวอินทะมานามาภลาอิติมันโตชุติมันโตวันะวันโตยศสิโนโมทะมานาพิกามุงพิกขุนังเสมิติงวนางอุตรัญจะที่สังราชากุเวโรตปะสาสติยักขานังอธิปติมาราชายยศสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทะมานามาภลาอิติมันโตชุติมันโตวันะวันโตยศสิโนโมทะมานาพิกามุงพิกขนังเสมิติงวนาง ปุริมะทิสังทัตตัรโถทักขิเนนะวิรุลหกโกปัชิเมนะวิรูปคโคกุเวโรตลังทิสังจัตตาโรเตมหาราชามัสะมันตาจัตุโรทิสาท,ทันละมานาท้งสุวเนกป,ปิรวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามาเสตโถจะกินุขันทุนิขันทุจักปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริ จิตัตเสโนจากคันทพโณโรชานาโรราชาชโนสะโพอ,อาภูปัญจสิขโขเจวติมพรูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภพ,พาสหราชุภิโมทมานาภิกัมุงภิกขุนังสมิตติงวังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหาตจกักกากัมพระลัตตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตตฐา,าจะกอาคูนาคายัส,สิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาฆาสมิติงวัง เยนาลัคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักกิวิสุทธาจักขูเวหายาสาเตวนมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานามสิสุปันโตเขมามากาสิพุทโธสันนาหิวาจาหิอุปวะยันตานาคาสุปนาสารณมักังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสามุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัเสเตอิทิมโตยัสสิโน กาลักกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวขสา,าเวปาจิติสุจิติจะปหาราโทนโมจิสหะสตันจะพริปุตตานังสเพเวโรจานามกาสันในหิตวาพรลิงเสนางลาหุพัฒมุกปาขมุงสม,มโยธานิพัฒนเตพิขูนังเสมิติงวะนางอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมโจะยัสสาสหะเมตาการุณากายิกาอาภูเทวายัสสิโน ท้เสเตถาสัทธากายาสัพเพนะนานตตะวน,นิโนอิทิมโตชุติมโตว,วันนะวันโตยศสาิโนโมทัมานาพิกามุงพิขูนางเสมิตติงวนังเวณนทูจะเทวาสหารีจะอัศมาจะทุเวยมมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคกิตาสุริยสูป,ปนิสาเทวาสุริยามาคูปุรคกิตานักขา,านิปุรคกิตาวาอาคูมันทวาลากาวัสุนางวัสโวเสโธสักโกปาคะปุรินทโธ ทศเตทัศสถากายาสเพน,นานัตตะวน,นิโนอิทิมันโตชุติมโตวณะวันโตยัสสินโนโมทามมนาพิกามุงพิกูนังเสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชาละมะคิสิขาริวะอริจกาจะโรชาจะอุม,มาปุภานิพาสิโนวรุณาสหาธรรมาจะอาจุตตาจะเนชากาสุเลยะรุจิลาอาคูอาคูวัสะวะเนสินโนทเศเตทัศสถากายาสเพน,นานัตตะวน,นิโน อิทิมันโตชุติมันโตว,ว,นวันว as as am, am, si ะวันโตยศสิโนโมทมานาพิกกรรมพิกูนางเสมิติงวนางสมานามหาสมานามานุสา,า,ามนาุษสุตตมาคิทาปทูสิกาอาภูอาภูมโนปทูสิกาอาถาภูหารโยเทวาเยจโรหิตาวาสิโนาปาราคามหาปาราคาอาภูเทวายศสิโนทัสเตทัศธา,ากายาสัพเพนาน,า,า,านัตตะวนิโน อิท ah, ิมโตชุต ah ิมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาพิกามุงพิกูนางเสมิติงวะนางสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคะนัสาสหะโอทาตะขยหาปาโมคขาอาคูเทวาวิจักขนาสธามมตาหาลักขชามิสกาจายัสสสิโนทะนียังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัตติทัเสเตทัสธากายาสเพนานัตตะวนิโนอิทิมโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทะมานาพิกามุงพิกูนางเสมิติงวะนาง เคมียาตุสิตายามากันกัตกาจายัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวามิมานรติโนอาคูอัฐาคูปรณิมิตาทัเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตะวนิโนอิททิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนโมะมานาภิกาโมภิกุหนังสิงติงวะหนังสัตเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตะวนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทิสาสหะ ปวุธาชาติมัคคีลังโอคตินะมานาสวังท่าเขโมคะตารางนาคังจันทังวอสิตาติตังสุพรามาปรมตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโรติโสจะโสปาฆะสมิติงวะนังสหัสสะพ,พรามะโลกานังมหาพรหมาพิติทติอุปป,ปนโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสท่เศถษฐอิสราอาคูปเจกัวัสวัตติโนเตสันจมะมัชโตอาคาหาลิโตปลิวาริโต เตจสัสเพเ์อภิการเตสินเทเทเวสัพพม,มเกเมารเสเนนาอภิการมิปัสะกันนะหัส,สะมันที่ยังเอทะคันนะหะทะพันธะทะราเคนะพันธะมัตุโวสัมมันตาปริวาเดทะมาโบมุจจิทะโกจินังอิติตัถามหาเสโนกัน,นะหะเสนังอเปสยิปานินาตาละมาหัจักสระลังกตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคทะนันโตสวิชุโก ตถาโสปจจุทาวติสังกุโตอาศัยยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักุม,มาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาสนระเตมารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิฆโวเตจะอตัตปะมักรงพุทธสุตวาพุทธศาส,าสนังวีตาราเขหิปากามุงเนสังลมยันติอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพระยาติตายสัสสิโนโมทันติสหอุเตหิ สาวกา่าเตชเนสุตตาติ